สวัสดีครับเรามาต่อกันที่ข้อ 5 นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาค่า x นะครับ จากนี่ยาวถึงนี่คือ 33 จากนี่ยาวถึงนี่คือ 15 นะครับ ถ้าวาดรูปใหม่จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ผมให้เป็น A แล้วกันนะครับ อันนี้ 52 อันนี้ 33 บวก 15 เป็น 48 นะครับ เราหาค่า a ก่อนนะครับ ค่า a คือตรงนี้นะครับ จากรูปนะครับA กำลังสองเท่ากับ 52กำลังสองลบ 48กำลังสองนะครับ แสดงว่า a กำลังสองเท่ากับ 2 ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับ 100 ถ้าลบกันล่ะครับ ได้ 4 พอดี แสดงว่า a เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับรูท400เนาะ400 ก็คือ 20 นะครับ แสดงว่า a เท่ากับ 20 ไม่งงนะครับ a นี่เท่ากับ 20 แสดงว่ารูปที่โจทย์ต้องการเป็นรูปนี้ รูปนี้นะครับ รูปนี้ ตรงนี้เป็น 20 ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น 15 นะครับ โจทย์ต้องการค่า x นะครับ เราก็เข้าสมการเลยครับ x กำลังสองเท่ากับ 15กำลังสองบวก 20กำลังสอง 15 15 2 2 5 นะครับ 20กำลังสอง 400 แสดงว่า x กำลังสองเท่ากับ 625 นะครับ 625 คืออะไรครับ ก็คือ 25กำลังสอง แสดงว่า x ยาวเท่ากับ 25 ข้อนี้ไม่ยากนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ